พี่น้องวันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่ข่อยได้อีหยังมาอ้างพวกเจ้าอีกแล้วมื้อนี้ข่อยไปช้อปปิ้งมาพี่น้องพี่น้อง นี่มันอีหยังนี่เป็นคุกกี้นะคะ คุกกี้น่ารักน่ารักสดใสเหมือนยายชมพูเลยเห็นบ่อีหยังเนาะนี่อันนี้จะเป็นคุกกี้คือกันนี่คุกกี้คือกันนี่กับคุกกี้เห็นบ่คุกกี้แล้วก็คุกกี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็เป็นขนม เป็นขนมนะจ๊ะเป็นขนมเอามาใส่จานหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วมาใส่จานไว้ใส่จานมาเลยนะคะโอ้จานหน่อยตัวนี้ใส่จานหน่อยตัวนี้ต้องเป็นจานใหญ่ๆเลยเนาะเป็นอันเพื่อนเอิญอีหยังเนาะนี่เพื่อนเอิญขนมเลยนะนี่บ่มากินน้ำกันพี่น้องสุกูสุคนแล้วก็อันนี้อีกเห็นบ่อันนี้อีกใครก็ที่ใส่จานไว้เห็นบ่นี่เลิศบ่พี่น้องใส่นี่ไว้เห็นบ่โอ้ยเลิศสแมนแตนนี่เห็นบ่นี่เลิศสแมนแตนเลยเอาไว้นี้เดี๋ยวล้างมือแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะล้างมือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะถุงเก็บไว้ใส่ขยะเห็นบ่ย่ำไหนกับป้อนพวกแกเบิ่งนี่เขาสิไม่เฮ็ดหมูกระทะไอ้ยังก็ล่ะเห็ดนะคะเห็ดจะทำหมูกระทะสู่กินนะคะไม่กินน้ำข่อยได้หมูกระทะเดี๋ยวข่อยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนข่อยไปเฮ็ดมื้อนี้เด้ข่อยสิเฮ็ดมื้ออื่นนะจ๊ะเนาะมื้ออื่นมื้ออื่นแล้วก็ไอ้ยังนี่อ่า morning glory ก็คืออย่างนอกบาทที่นี่ผักบุ้งผักบุ้งนะคะ in Thai Thai people they call ผักบุ้งฝรั่ง people they call morning glory เห็นไหมเชียร์มาเฮ็ดอันหมูกระทะมาทำหมูกระทะกินนะคะเอาไว้นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าไปใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เป็น capsicum I go shopping in Springvale Market Melbourne Springvale Market Capsicum big capsicum I like to eat capsicum. Eat vegetable a lot good. Believe me, make you healthy, strong woman like ยายชมพูไม่อยากจะคิดสงสารเห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาลืมร่างกายสาวจันเชยชมมันอีหยังเนาะบัดที่นี่มันอีหยังเทออกก่อนนะคะ ซื้อปลาหมึกมาซื้อหนวดปลาหมึกมา หนวดปลาหมึกก็บ่ค่อยใหญ่ค่อยยาวดอกบ่คือตอนนั้นตอนนั้นนี่อันใหญ่อันยาวเห็นบ่นี่ ให้พวกเจ้าเบิ่ง ให้พวกเจ้าเบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ ก็สิเอาแยกถุงเด้ แยกถุง แยกถุงเอาไปกินมื้อรุ่นนะจ๊ะเนาะเอาไปกินมื้อรุ่น ที่เฮ็ดดีแต่อันนี้ ติดดีแต่ นี่เห็นบ่ แกะอันนี้ออกกัน แกะกาออกก่อนนะคะ ติดดีแต่โอ้ติดดีสุดยอดเลยเล็บบ่มีตัดเล็บมือเศร้าเห็นบ่เฮ็ดจุปุอยู่เล็บข่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะจ๊ะ อืมต้องเป็นจังซี่เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยไปเอาถุงเออเอานี่เอาถุงคาปิกันข่อยนี่ ถุงคาปิกันข่อยนี่ มันบ่ค่อยยาวดอกพี่น้องเห็นบ่ อู้อันใหญ่บ่คือน่องงัวบ่อู้ยว่ามันน่องงัวโลดพุ่นน่ะ ปลาหมึกอะ บ่อันใหญ่อันยาวคือมื้อนั้นก็สิใส่ถุงแยกไว้ใส่ช่องฟิตไว้เวลาเฮ็ดกินค่อยเอาออกมานะจ๊ะเนาะนี่เห็นบ่ได้สองถุงข่อยซื้อมาสองอัน นี่เห็นบ่ คือน่องงัวค่ะเบ้าเลือดสะแมนแตนไปล้างมืออีกเลยได้บัดทีนี้แป๊บนึงเนาะจ๊ะเนาะ ก็สิมัดไว้ได้บัดทีนี้มัดไว้ไปใส่ช่องฟิต ยังบ่เฮ็ดกินมื้อนี้เด้ ใส่ช่องฟิตไว้นะคะซื้อมาใหม่ๆสดๆนะคะ นี่บ่ มัดไว้เป็นออลอเอเล่นี่เอาวางนี่ก่อนไปใส่ช่องฟิตข้างหลัง มันนี่มันอีหยังอันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อันนี้จะทำกินนะจ๊ะจะทำกิน นี่ ไว้นี่ก่อน อันนี้บ่ข่อยไปซื้อแบบแบบตัวใหญ่ๆไหมมันบ่มีมื้อนี่ตัวใหญ่ๆแบบที่ที่ให้ได้พวกเจ้ากินนั่นน่ะบ่มีอันนี้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์นี่ มีอยู่สามหาง มีอยู่สามหางนะคะแล้วก็อันนี้ อันนี้ห้าสิบสี่ดอลลาร์สามสิบมีอยู่สามหางคือกันมันสิมีไส้น้อยไส้ใหญ่ดอกบ่ แล้วก็ อันนี้ ห้าสิบสองดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์เห็นบ่ เลิศบ่มากินน้ำข่อยก็เช็ดซื้อพวกเจ้ากินแซ่บๆนี่อันนี้ก็ ห้าสิบสามดอลลาร์เก้าสิบสองเซนต์เห็นบ่ ข่อยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนี่ไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะแต่สิไม่เฮ็ดกินสู่พวกเจ้ากินแซ่บๆเลือดสะแมนแตนหิมะหิมะพุ่นน่ะ เลือดสะแมนแตนเลยพี่น้อง นี่ มากินทั้งข่อยเด้อกุ้ง lobster ยักษ์มา <laughs> สิไปเดี๋ยวได้ปะนี่สิเอาของไปใส่ตู้เย็นเราสิเคลียร์พื้นที่สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู้พวกเจ้ากินนะจ๊ะสิเฮ็ดหยังสู้กินบ่บอก เดี๋ยวสามารถกินน้ำกันนะจ๊ะเตรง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  See you next video. บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้าพี่น้องพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้า